คลิปใหม่มาแล้ว
แล้วจะเป็นการที่แบบว่าทำแล้วกินกันได้จริงๆคุณแม่ทำกับข้าวได้หลายอย่างมากนะ
อืมอืมอืม ใช่เหรอมีแต่
จริง
อะไรข้าวไข่แตกกินทุกทั้งปีอ่ะ
เข้า
เนี่ยก็บางทีมา
เข้ามา
พวกคุณซื้อกับข้าวไว้เยอะแล้วคุณแม่จะทำอะไรอ่ะ
โอ้ ข้าวผัดไข่แตกผมยังนึกเมนูอื่นไม่ออกเลยมีอะไรอีก
ข้าวผัดไข่แตก แกงจืด ต้มจืดต้มจืด
อ่าต้มจืดอ่าอ่า
จับฉ่าย
อืมอืม
สปาเกตตี้
อืมระหว่างนี้ฟังเพื่อนๆชอบอะไรกดได้นะใครใช้อะไรเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็กดเข้าไปซื้อเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะก็คุณแม่จะเป็น
คุณแม่มาทำกับข้าวใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นเด็กฝึกการไลฟ์ขายของใหม่เขาจะได้มีเงินใช้แบบว่าเป็นอะไรนะแบบมีเงินซื้อนู่นซื้อนี่ไปช่วยเหลือคนไปอะไรได้ด้วยก็แม่ก็ไปซื้อของลูกค้าใจดีเหมือนวันนั้นลูกค้าอยู่ดีน่าจะเห็นแม่เข้าไปไลฟ์สั้นๆนั่นน่ะที่ว่าลูกชวนเข้าไปนั่งไลฟ์แล้วแม่ก็จับแต่น้ำยาบ้วนปากผมก็งงว่าจับอ๋อใส่รู้กันไงเล่นส่งซิกเขาเลยจ้างเลยอะโถ
ใช่ อืม อืม
มีงี้ด้วยข้างหน้าไปเดี๋ยวประสบการณ์คนเราไม่เหมือนกันของผมเนี่ยแต่ก่อนบางทีก็มีแหละเฮ้ยจับสินค้านี้เอาใจเอาใจหน่อยลูกค้าทำไงรู้ป่ะลูกค้าคิดเหรอ
อืม ใช่
ดีแล้วกูได้ฟรีได้ภาพไปใช้ฟรีแต่นี่ลูกค้าน่ารักมากต้องขอบคุณลูกค้ามากที่ถือว่าให้เด็กให้ให้เด็กแก่คนนี้ได้ได้ได้ฝึกฝน
อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ
ได้มาแบบว่า
ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ
ได้ได้ ได้มาลองขายการขายของแม่ก็เป็นการพูดวนไปวนมาว่าสินค้ามันเป็นไงนะแต่ก็ต้องขายให้ให้แบบพูดคุยสบายๆเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปด้วยมีคนบอกว่าแม่เก่งแม่เก่ง
อืม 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 อืม
เขาบอกแม่ตีลังกากลับหลังให้ดูหน่อย
ได้ไหม
มีเหรอใคร
อืมเอาไม่มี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 
อ่ะให้หันหลังปุ๊บ
อ่าโอเค
หันหลัง หันหลัง
เออ เออไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย
จะชั่วโมงแล้วเนี่ย
อืมยังคิดไปเองเพิ่งสามสิบเองมั้ง
อืม
ใช่ไหม
ประมาณ
จะชั่วโมงละ
ห้าสิบ
ห้าสิบนาทีละ
ห้าสิบละคุยเล่นนะนะพอไลฟ์เสร็จปิดขายของปุ๊บอยู่นะคุยเล่นขอบคุณทุกคนนิดนึงด้วย
ได้แหละ ก็นี่กันจริงๆจริงๆก็เราแนะน
เออยาสีฟันผมไม่ได้ใช้มือซ้ายนะแข็งแรงมือขวานะเปิดฝาบีบทีไม่พุ่งไปครึ่งหลอดเมื่อกี้จะมาเอาใหม่อยู่
อ่า
ำ เอาเอาเอาอันเอาจะเอา
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวใช้ที่เหลือกันยังเยอะอยู่
เนี่ยอิโมฟอร์ม
อืมแบ่งกันด้วยนะพอเสร็จอะแบ่งกันด้วยนะอย่าเอาไปคนเดียวนะโอเคป่ะ
ฟ้าทลายโจร อ่า โอเคโอเค
เออเออเออ
ชอบอันไหนล่ะ
แค่ออฟก็เอาไปเท่าไหร่แล้ว
ไอ้น้องก็น่ารักนะมาช่วยขายด้วยน้องทำเพลงอยู่เมื่อกี้
ใช่ อืมน่ารักน่ารักมากๆค่ะ
มันเกิดจะน่ารักมาทำไมรู้ป่ะมันไปยกกระดานไว้บอร์ดในบ้านผมอะจะเอาไปในตู้ทำเพลงแล้วผมก็โอ้โหอันอย่างใหญ่จะยกไปทำไมบอกให้มันสั่งที่แบบติดหน้าต่างมาเออตรงผมก็ขอบคุณเดี๋ยวปล่อยให้คุณ
อ่า
อืม
แม่คุยเล่นสนุกสนุกแล้วกัน
อืม
คุยเล่นเล่านู่นเล่านี่ไปด้วยนะ เนี่ยเออขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแทนคุณแม่ที่มาช่วยดูน่ารักน่ารักอุดหนุนสินค้า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เพราะสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ใช้ได้
อืม
ใช้ได้จริงๆคือใครซื้อไปก็เอาไปใช้ได้จริงๆ ใช่ไหมแม่อืมตอบด้วยเดี๋ยวลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะซื้อไปก็เอาไปใช้ได้จริงๆนะทั้งชุดสังฆทานทั้งชุดอันนี้อันนี้อันนี้คือชุดสังฆทาน
เออเออ อืม อืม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 
อันนี้จะเป็นซื้อหนึ่งแถมสองอืม่ชุดหนึ่งแถมสองอันนี้ก็หนึ่ง
อืม อาโอเค เออ
อันนี้จะเป็นชุดถ้าเป็นชุดวัดทลายโจรใช่ไหมครับพี่ซันมันก็จะ
อืมอืม
ได้ครับ
มี น้ำยาบ้วนปาก
อืมอืมส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าการการจะซื้ออย่างเงี้ยจริงๆอ่ะคุณสมบัติมันไม่ไม่ได้ต่างกันเวอร์มาก
mouth spray อืม
คนเอาไปใช้คือยังไงคุณก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้วพอหลังแปรงฟันอ่ะก็คือใครมีพกไว้อ่ะใครถนัดใครชอบรสชาติไหนก็เอาอันนั้นอ่ะไปลองบ้วนปากดูเดี๋ยวไงวันนี้แม่เสร็จแม่ต้องมาทำการบ้านคือแม่ต้องไปบ้วนทุกอันเราจะได้รู้ครั้งหน้ามาจะได้ขายว่าเฮ้ยอันเนี้ยเหมาะกับใครกลิ่นนี้เหมาะอะไรเหมาะกับใครอะไรเงี้ยเลยเนาะ
อ่ะ ใช่
อืม
ก็มีอยู่สักแค่สามกลิ่น
อืม
White Protect แล้วก็
วันนี้แพงไหมเอามาขาย
ไม่แพงราคาแบบดีมากเป็นราคาที่พิเศษพิเศษ
คือเหลือเหลือเหลืออันละห้าบาทสิบบาทเนี่ยนะอ่าโอเคโอเค
มาก ไม่ใช่อย่างขวดหนึ่งจริงๆร้อยกว่าบาทนะ
อืมอืมอืม
มันเหลือหกสิบห้าบาท
โอ้ยเกือบครึ่งเลยนะเนี่ย
หกสิบ ใช่แล้วหกสิบห้าบาทไม่ใช่ว่าหกสิบห้าบาทได้หนึ่งขวดนะ
อืม
หกสิบห้าบาทได้หนึ่งแถมหนึ่ง
ได้อีกหนึ่งอ๋อได้หนึ่งไปด้วย
ใช่แล้วก็แถมอันนี้อีกหนึ่ง
อ่าก็เอาเป็นว่าไอไอไอคำว่าแถมเนี่ยจริงๆก็ห้ามพูดหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไร
เม็ดอมซิงค์ เออห้ามพูดใช่ไหม
ไม่แต่มันอยู่อยู่ในตะกร้าโอเคโอเคอยู่โอเค
ก็ไลฟ์แม่ อ่าอยู่ในตะกร้าไม่เป็นไรก็คือ
โอเค
ได้ซื้ออันนี้ไปได้อันนี้ไปด้วยได้ไปด้วยเลยอีกอันหนึ่งคุ้มคุ้มคุ้ม
อืม
อืม
เอ่อซื้อหนึ่งขวดได้หนึ่งขวด
อืมแล้วก็ได้อันนี้ไปด้วย
ได้นี่ไปด้วย
เออ
ไมปาซิน
โอ้ไม่น่าเชื่อ
อืม
อืมอย่าลืมนะดูดูร้านไลฟ์อยู่ดีลืมยิ้มอะไรยิ้มด้วยโอเคป่ะ
ต้องยิ้มต้องยิ้มต้องยิ้ม
เออยิ้มทักทายเพื่อนๆด้วย
ต้องยิ้มยิ้มแล้วก็นี่
อืมเขาบอกว่าความจำแม่ดีมากโอ้ยท่องมาสี่วันแล้วอืมครับ
สาม สามแถมสามสามแถมสามสามแถมสาม
อ่าอ่าอ่าสามได้สาม
สามเออสามได้สามสามได้สาม
อ่าเอาให้เอาให้เอาให้คล่องเลยสามได้สาม เออ
สามได้สามแล้วก็ได้เป็น
แบบนี้แบบนี้เหมาะกับอะไรได้บ้างอ่ะถามหน่อยว่าไซส์เนี้ย
อันนี้ใช่ไหมพกพา
อ่า
พกสะดวกเราไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะแล้วก็พกขวดนี้ไปเพราะว่ามันจะไม่ใหญ่มาก
อืม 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 อ่า
ใช่ไหม แล้วก็บางทีแบบว่า เราอาจจะแบบว่าใช้แล้วอาจจะลืมไปก็
ไม่เป็นไร
มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เสียดายเพราะว่าขวดเล็กใช้
จำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ขวดเล็กๆอย่างเงี้ยไปนะที่เราใช้ในห้องน้ำเสร็จเราลืม
อืม
เราก็ไม่ได้เอากลับก็โอเคไว้ที่นู่นไป
อืมอืม แต่ก่อนเนี่ยรู้ว่าใครมีผลิตภัณฑ์บ้วนปากแบบนี้นะแล้วเด็กไปค่ายลูกเสือโหแย่งกันตายเลยใครมีไปนี่คือแบบตื่นเต้นมาก
โดนเพื่อนเลย
อืม
ยุคแรกๆที่เขาออกมาอุ้ยอร่อยอร่อย
อืม
อืม ได้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ช่วยอุดหนุนเดี๋ยวให้คุณแม่ขายสนุกสนุกแม่ขายสนุกสนุกนั่งกลางกล้องเลยดูดูกลางกล้องดู
ได้ได้ได้จริงๆ อืมจริงๆก็ก็ขายแล้วทีนี้คุยเล่นดีกว่านะเพราะว่า ขายมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
โอเค
<laughs> คุย
ให้คุณแม่คุย
โอเคโอเค
เล่นดีกว่าคุยเล่นคุยเล่น
เล่นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องเปิดเปิดโหมดจริงจังหน่อยแม่เวลาแม่ขายแม่ต้อง
อืมอืม
แม่คุยเล่นไปด้วยระหว่างแน็กปรับนี้ให้นี่
เออ ชาลีเขาจะช่วยปรับให้แบบว่าชาลีไม่ชอบให้แม่ใช้ฟิลเตอร์
ใช่ปรับให้ดูดี เออใช่แม่ปรับคืออย่างน้อยอ่ะแม่ปรับปรับนิดนึง
ถามถามพี่ซันดิคุณแม่ไม่ได้ไปยุ่งกับฟิลเตอร์เลยเมื่อกี้เนี่ย
ให้ให้มันดูดีอ่ะ อ่ะแม่ขายขายขายจริงจังหน่อยแม่ขายขายขายเริ่มอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้หยิบขายจริงจัง
ฮะ ขายอะไรขายเนี่ยเหรอ อ่ะเนี่ยนี่จะเป็น
ไม่ตลกด้วยนะแม่
original original ไมบันซินรส
อืม
original
อ่าขายไปแม่อย่าอย่าเราอย่าไปดูดิเราเรา
ไมบันซินรส original
เราเป็นมืออาชีพอะแม่
ใช่
เออ
ได้หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งแล้วก็
แม่อย่ายกอย่ายกคิ้ว แมวแมวพี่ซันอย่าขำดิแม่ทำงานอยู่อย่ายกคิ้วอย่ายกคิ้ว
หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งแล้วก็แถมไอ้ไม่ใช่แถมได้ไมบาซิน
อ่า
รสเม็ดอมผสมซิงค์รสเลมอนอีกหนึ่ง
เออ อ่า
แล้วตรงนี้จะเป็นไมบาซิน
อย่าเต้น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 แม่ อย่าอย่าเต้น
ไมบาซินไมบาซิน
อย่าเต้นอย่าเต้น อย่าเต้นขายของเฉยๆอย่าเต้น
อ่าอันนี้จะเป็น
แม่แม่ขายของก่อน อย่าเต้น อย่าเต้น อย่าเต้น
<laughs> อันนี้จะเป็นไมบาซิน
แม่โยกน้อยๆหน่อยแม่
สามได้สามสามได้สามแล้วก็ได้
แม่ แม่โยกเพื่อนไม่เห็นสินค้า
เม็ดอมซิงค์
แม่เพื่อนมองไม่เห็นสินค้าอย่าโยกเยอะแม่ เออหายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกๆอ่าโอเค
หายใจเข้าลึกๆแล้วลึกๆแล้ว
เขา
เม็ดอมผสมซิงค์องุ่นผสมเลมอน
อืม อืมอืม อ่า
ได้หกได้หกได้หกรวมเป็นหกราคาก็หนึ่งร้อยสิบบาทกดตะกร้าได้เลยนะคะ
โอเค อ่า เออเอาไปเลอะอะไรมาเนี่ยน่ะ
กดตะกร้าได้เลยนะคะนั่นนะสิ
เอออ่ะแม่อย่าขำนี่ขายของ คนเราต้องมีสปิริต
อืม แล้วก็ตอนนี้จะเป็นชุดสังฆทานห้ามเล่น
อ่ะชุดสารอ่ะชุดสารหาเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวอ่ะแม่รอก่อนรอก่อนแม่ห้ามเล่นแม่เอาแม่เอาชุดอื่นที่เล่นได้ก่อนเอาชุดเล่นเอาชุดอื่นเล่นได้ก่อนอย่าเพิ่งสังฆทาน
ห้ามเล่น นี่ไงชุดเนี้ย ชุดนี้ไง
อ่ะชุดไหนชุดไหน
อันนี้จะเป็นฟ้าทะลายโจรถ้าเกิดใครแบบว่าเจ็บ
อ่า
เขาเรียกว่ามีแผลในปากใช่ไหม
อ่าไม่แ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 ม่ต้องเปลี่ยนเสียงแล้ว
อ้าวมีแผลในปากก็ใช้ฟ้าทะลายโจร
เฮ้ยไม่ได้เสียงแม่เนี่ยตัวเนี้ย ต้องทำเสียงเล็กลงหน่อยขายของ
โอ้จะเป็นฟ้าทะลายโจร
ไม่ต้องแบบป้าเนี่ย
ฟ้าทะลายโจร
เออแม่ต้องขายอย่างเงี้ยอ่ะขายขายก่อนแม่
ฟ้าทะลายโจร
อืม
เอ่อเป็นรสชาติที่
อืม
ไม่แรงนะคะรสชาติที่ไม่แรง
อืม อ่า
อ่อนโยนอ่อนโยนมากมาก
เออเออโอเคเอาออกไงวะเนี่ย
<laughs> อ้าวแล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ย
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคโอ้อ่าอ่าเอาขายของขายของขอบคุณทุกๆคนด้วยนะแม่ขอขอบคุณเพื่อนๆตลอดตลอด
ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ
อืม
ช่วยกดตะกร้าช่วยซื้อของซื้อสังฆทานก็ไปทำบุญได้ค่ะ
มาขายของบ่อยๆด้วยนะ
มีแต่แค่
อ่านี่หมดชั่วโมงนึงนะก็คุยเล่นคุยเล่นกับเพื่อนๆ
ชั่วโมงใช่คุยเล่นแล้วค่ะคุยเล่นแล้วขอบคุณขอบคุณลูกค้านะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยที่ให้โอกาสได้ เขาเรียกว่าเป็นการฝึกฝนไม่งั้นนะแม่ขี้เกียจไม่ได้เริ่มสักที
ใช่ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะที่ได้ให้คุณแม่
ใช่ป่ะ อ่า
แก่ๆมาฝึกฝนขายของนะ
อ่า คือได้คุยกับเพื่อนๆยิ้มแย้มมีความสุข
อืมฝึกไลฟ์แล้วก็คุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะอันนี้ก็คืออ่านคอมเมนต์แล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณแม่อยากเห็นทุกคนมีความสุขนะคะ
เอาแล้ววันนี้มาขายของคนอื่นมีของตัวเองมาด้วยไหมมีติดรถมาบ้างไหม
อืมมีครีมติดมาแต่อยู่ในรถ แต่อยู่ในรถ
อ่ะก็ขอบคุณสินค้าแล้วเดี๋ยวเคลียร์สินค้าเดี๋ยวปัก
แต่ผมปักปักตะกร้านะ
อืม
ปักครีมให้ขายของก่อนขายวันนี้ไหนขายแล้วก็อุดหนุนของแม่จะได้มีไปแพ็คส่งบ้างไปไปเอาครีมมาดูหน่อย
อืม อ๋อเอาครีมมาดูใช่ไหมแป๊บนึง
ไปไปไป ก็อะไรที่ผมแซวแม่เล่นก็ให้มันเป็นเวรกรรมลงตอนตกนรกไปนะครับไม่ต้องแก้ไขอะไร <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น เก่งเก่งวราพรเขาเก่งอยู่แล้ว เก่งไหมพี่ซัน
สุดยอด
เก่งบอกว่าเขาผ่านประสบการณ์ไลฟ์ผ่านการ test ก่อนเข้าต้องมีการพูดคุยต่างๆมากมาย อืม โอ้ยไม่รู้จะขอบคุณยังไง
ก็ดู เขาไม่ได้เปิดเลยนะครับ
โอ้โหเขาเปิดไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
<laughs>
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆที่ ที่อะไรนะแหมรักรักเอ่อคุณแม่เขานะแบบว่าพูดคุยเล่นคุณแม่ก็ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรหรอก เอาคำ อ่าอ่ามาขายของตัวเองบ้างไปอ่ะ อืม
ตอนนี้แชมพู
อืม
พวกนี้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ให้ดูทรีทเมนต์ก่อน
อ่าเวลาถือขวดเลยต้องอ่ะอ่ะถือโชว์
อ่ะ
เออต้องไม่กลับด้านก่อนเออ
อันนี้ครีมน้ำมันมะรุม
ของใครวะเนี่ยมองไม่เห็นหน้าต้องซูมไปขนาดไหนวะเนี่ย ดีแล้วดีแล้วหน้าเล็ก
หน้าเล็กๆหน้าเล็กๆแม่จี๊ดแม่จี๊ด
ๆอืม
ครีมน้ำมันมะรุมสกัดเย็น
แม่จิ๊บเนี่ยเปิดด้วยเป็นสบู่ยุคนู้นก่อน
อ่า
ฉายาเขาดังมาจากจิ๊บสบู่เถื่อน
สบู่เถื่อน
เขาไม่ได้โหดอะไรมาจากไหนนะเขามีที่คนสบู่อยู่ที่บ้านตัวเอง
อืม
แล้วก็ห้องคนสบู่ก็
เป็นห้องใหญ่ๆเลยแต่ว่า
ห้องใหญ่ๆแต่พอของมันแบบทำเองนะที่บ้านน่ะนะก็เหมือนเหมือนเหมือนลูกมองนะเหมือนห้องทำระเบิดแต่ว่าก็ดีก็ผ่านมาปุ๊บแม่ก็รู้สึกว่าพอที่ว่าจะต้องให้คนไปได้ใช้จริงมันต้องสะอาดมากๆ
ใช่ค่ะใช่
คือจริงๆก็สะอาดแล้วแต่ว่าต้องสะอาดกว่านั้นอีก
อืม
ผมเนี่ยจำได้ผมก็ไปซื้อตู้ขาวมาไอ้ตู้เนี่ยตอนนั้นนะซื้อกะให้แม่มากวนสบู่ที่หน้าแยกสอง
อืมแล้ว
ใช่ไอ้ตู้นี้
แล้ว ตู้นี้ใช่ไหม
ไอ้ตู้ขาวเนี่ยแหละไอ้ตู้ขาวตอนนั้นที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วก็คือสุดท้ายมันต้องอยู่ในบ้านนี่แหละกวนที่แบบสบายๆห้องที่มันปลอดโปร่ง
อ๋อ ใช่ อืม ทำแล้วมีความสุขค่ะสบู่เนี่ยถ้าว่าเพราะว่าชอบมากๆเป็นชอบมากๆชอบจริง
อืม อืม ไหนประสบการณ์คุณทำสบู่เนี่ยกี่ปีแล้วนานมากแล้ว
ๆห้าปีห้าปี
ห้าปีแล้ว
ห้าปีเป็น
ก่อนก็ก่อนก็สบู่นี่มีการกวน
อ่า
มีถังอะเป็นถังเป็นอะไรแล้วต้องขับรถไปซื้อของอะไรแถวไหนบ่อยมากแต่ก่อนที่ต้องเห็นคุณยาย
ไปสำเพ็ง
เขาขับรถนะเขาขับรถตั้งแต่ยุคตอนนู้นตั้งแต่เด็กๆคือขับรถเกียร์กระปุกด้วย
ใช่
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยแต่ว่าก็หยุดขับแล้วก็ตอนหลังไปสำเพ็งนั่งรถเมล์ นั่งรถเมล์ทุกวันนั่งรถเมล์ไปแล้วก็นั่งไปต่อวินมอไซค์คนแก่นะสนุกดีใช่ไหม
อืม อ่าสนุกมากๆเลยค่ะได้ไปสำเพ็งไปร้านอุปกรณ์ขายทำสบู่อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อืม
มันจะเป็นแบบว่าอ่าน้ำหอมใช่ไหม
แม่แม่เปลี่ยนโทรศัพท์แม่ ไวไฟ แม่ไม่ค่อยจะดีแล้วจะได้อยู่แล้วอืม
ใช่ไหม อืมอันนี้ก็เลยทำสบู่เสร็จแล้ว
อ่า
ก็จะชอบแบบว่าใช้ครีมก็
อ่ะบอกก่อน ทำสบู่มาขายเนี่ย happy ไหม
happy มีความสุขมาก
พอได้แบบมาขายจริงจังนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเพราะว่า
ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
มันแทบเป็นไปไม่ได้นะใครที่แบบเปิดตัวมาปุ๊บมีแบบคนมาช่วยซื้อถล่มทลายขนาดเนี้ยแพ็ค
จริงจริง โอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
แพ็คผิดแพ็คถูก ผมไม่กังวลจริงๆแต่โจทย์เดียวเลยที่เราทำนะคือบอกเลยว่าห้ามแพ็คผิดคุณต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องส่งเพิ่มไป
ส่งเพิ่มส่งเพิ่มส่งเพิ่ม
ส่งแก้ไขไปใครแพ็คเกินไม่ห้ามขอคืนเด็ดขาด
ไม่ต้องไม่ต้องคืนเลยค่ะบอกว่าโอ้ยเอาไว้ใช้ได้เลยค่ะไว้ใช้ได้เลยค่ะถ้าแบบว่าถ้าแพ็คผิดนะส่งกลับไปให้แล้วก็
อืม ใช่ อืม
มีพิเศษให้ไปในกล่องด้วย
อ่า พอหลังจากแม่ทำแบบนี้นะก็คือแต่ละคนส่งไปถูกผิดบอกผิดไว้ก่อนเออแซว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 ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนน่ารักอยู่แล้ว
อืม เซลเขาเซลเขา อืม น่ารักน่ารักนะลูกนะน่ารัก
อืม
ถ้าแบบว่าถ้าส่งไม่ครบส่งส่งไม่ครบนะลูกนะรีบกดมาทันทีเลย
อืม อืมอันนี้บีตะกร้ายังนะมีแล้วใช่ไหมเออก็เพื่อนๆเนี่ยกดดูเลยอันนี้เท่าไหร่เนี่ยขายเท่าไหร่
เอา อันนี้ใช่ไหมคะ
มีของกี่อันดีกว่าเนี่ยเอามาขายเนี่ย
โอ้มีเยอะ
อ่ามีเยอะอยู่ก็คือนี่เลยเพื่อนๆกดซื้อเลยนะครับตอนนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาทครีมบำรุงหน้า
บำรุงหน้าบำรุงผิวคออ่ะ
นี่อ่ะ นี่คือใส่แปรงสีฟันกี่หยดเนี่ย เนี่ยเนื้อครีมเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลย อ่ะตัวนี้ ผมผมชอบนะผมก็ไม่ได้ค่อยใช้ของแม่แต่บอกว่าตัวของแม่เนี่ยมันซึม ไวแล้วก็ทาหน้าได้ด้วย คือสมมุติว่าใครที่รู้สึกว่าหน้าแห้งใช่ไหมแม่
อืม ก็จะมีเซรามายอ่ะที่ทำให้แบบว่าผิวหน้าของเราอ่ะดูอิ่มน้ำดูอิ่มฟู
อืมดูอิ่มจริงดูเด็ดดูเด็ด
อ่า ดูอิ่มฟูแล้วก็
เนี่ย
ซึมเข้าผิวได้ดีมาก
เห็นไหมทาไปแล้ว
ซึมยังซึมยัง
ซึม
แล้วบอกแล้วบอกเขาได้ไหมว่ามีโบท็อกซ์นิดนึง
ไม่ได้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 เออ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 
ไม่ได้อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำให้ผิวทำ
มันจะมีส่วนผสมหลายอย่างอะที่มันไม่สามารถพูดออกไปได้แต่ว่าคุณแม่ก็ก็ไปใส่มาตอนหลังก็คือคือคือเหมือนเขาเหมือนคนแก่นะแล้วก็แล้วก็อยู่ดีแบบเริ่มแบบรักสวยรักงามคือกลัวแก่นั่นแหละก็เริ่มหาวิธีแบบดูส่วนผสมอะไรที่มันแบบช่วยให้แบบว่าผิวหน้ามันแบบมันแบบอย่างนี้ได้หน่อยอะเนาะ
ใช่ใช่ มันแบบ อ่าเข้าไปนิดนึง
เออซึมแต่ซึมซึมจริงทาปุ๊บทาปุ๊บใส่ปั๊บหน้ามันดูสดชื่นเลยดูดิ
อ่า
แต่ดีแต่ดีตัวนี้
ดีค่ะดี
ลูกแม่ให้ลูกไปให้ไปแป๊บเดียวหมดข้อเสียแป๊บเดียวหมดเพราะว่าเพราะว่าอ้าวแป๊บนึงปั๊มไม่ติดอ้าวชิบหายพังแล้ว
อันนี้อันนี้สามสิบ มล. ถ้าถ้าแบบว่า
เออเออเออ
จริงๆบางคนใช้ได้สองเดือนนะ
อืม คือผมไม่ผมใช้เดลโมดเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเซ็ตเพราะว่ามันมันทำให้ผมปลายผมสุขภาพดี
อืม สามสิบมล.
เนี่ย
ฮะ
ได้จริงๆ
ได้
ได้เนี่ยดู
เพราะว่ามีวิตามิน บีสาม วิตามิน
เอา
พอใส่ปุ๊บแบบผมมันก็จะเหมือนนี่เลย
ห้า
ซึมไหม
มีน้ำหนัก
อืม
เห็นไหมดูสุขภาพดีเออแต่ก็คือแนะนำให้ถูกวิธีก็คือไปใช้กันหน้าเถอะอืม
อืม ใช่แต่คุณแม่จะบอกว่าใช้เวลานิดนึงนะบางคนสองอาทิตย์
เฮ้ยพรุ่งนี้ผมมีขายของกับจีน่าเป็นงานด่วนมากผมบอกเลยว่าตอนแรกบอกเลยลูกค้าว่า
อืม
อืมถ้าไปคนเดียวผมไม่เอาเพราะว่าผมช่วงนี้ผมเบรกขายของก่อนแต่ว่าคือถ้าแบบว่ามีจีน่าด้วยก็เลยจะไปเพราะเรายืนยันเลยว่าถ้าจีน่าไม่ได้ไปก็ก็ไม่ได้ไปด้วยก็ดีไปสนุกพรุ่งนี้เผื่อใครตามไปดูขายของที่ไหนวะพี่
อืม อืม ที่ไหนอ่ะ
ที่ช่องแม็กไง
อ่ะที่ช่องผมเวลากี่โมงนะ
อืมอืม
แล้วเขาจะไปที่ไลฟ์ทำไม
กี่โมงอ่ะ
สองทุ่มครับ
อ่ะสองทุ่มเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่หยุดยาวๆก็ก็เบื่อเหมือนกันก็เอาเป็นว่าใครว่างนะอยากดูก็ดูพรุ่งนี้ก็จะไปไลฟ์แบบว่าสนุกสนุกเนาะรับสงกรานต์กันอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่ะแล้ววันพรุ่งนี้คุณไลฟ์ที่ไหน
ไป
ก็ที่ช่องผมไงแม่
ที่ช่อง
ไปที่ที่ช่องไหน
อืม
ที่นี่
ไม่ใช่ที่นู่นออกนอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างนอก
ออก
ที่เพราะ
ข้างนอก
ข้างนอก
ว่าทีมงานให้พักผ่อนไป
อ๋อ
จับกบจับเขียดกันละ
ดีนะดีนึกว่าถ้าแบบว่าตามไปดูได้เดี๋ยวตามไปดูนะ
อืม นี่เขาบอกแม่ระวังเจี๊ยบเรียกเรียกพรีเซนเตอร์
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปคุยพรีเซนเตอร์อยู่ผมว่าเนี่ยเราพักมา ครึ่งปีแล้วจะปีแล้วไม่ใช่ครึ่งปี
อ๋อ อืม
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะไปทำจะลองทำพรีเซนเตอร์แล้ว แต่ว่าก่อนจะทำพรีเซนเตอร์ก็ต้องมีแรงฮึบจูงใจที่แบบว่า
อ่าดีดี
ต้องปรับเราจะให้ลูกค้าจิ้มเลยว่าอยากได้ลุคไหน
อืม
เออแล้วเราก็เปลี่ยนลุคให้ลูกค้า จะได้ดูเปลี่ยนแปลงดีอืมสงกรานต์คุณไปเที่ยวไหนบ้าง
อืม สงกรานต์ใช่ไหม
นี่ระหว่างนี้นะครับใครในวันนี้มีอะไรมาขายบ้างแม่บอกเพื่อนอีกทีหนึ่งเรา
ก็จะมีครีม
อืม
แล้วก็
ตัวนี้ทาหน้าทาคอได้
ใช่ทาหน้าทาคอ
ทาหน้าผมทาได้จริงๆด้วยนะเพื่อนเนี่ยทาเนี่ยซึมไม่ดูไม่ดูเหนียวเหนอะหนะไม่ดูอะไรเนี่ยมันทำให้หน้าเนี่ยรู้สึกแบบว่า ชุ่มชื้นนะนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าให้เพื่อนๆดูตรงๆเลยเนี่ย
ชุ่มชื้นชุ่มชื้น
มันชอบแห้งตรงเนี้ย เนี่ยมันแห้งตรงเนี้ยเราก็ทาตรงนี้เลย ตรงไหนที่ว่ามันเป็นแบบลอกๆแห้งๆเนี่ย ผมก็จะ ทาใช้ได้ อืม
ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็จะซึม
ซึมดิหมดไวไม่ซึมได้ไงอะต้องซื้อใหม่แล้วเนี่ย
ซึม อืม
ขวดเท่าไหร่บอกเข้าไป
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อืมต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยจะตั้งราคาก็จะสูงกว่านี้ด้วยนะ
ก็
เพราะว่าคุณแม่เขาก็ตั้งใจทำนู่นทำนี่มา
สูง
แต่คิดว่าเฮ้ยเอาให้เพื่อนๆอุดหนุนก็เป็นบุญแค่ไหนแล้วเนี่ยโชคดีจนแบบ
ค่ะ ใช่ เลยขอบคุณขอบคุณมาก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 ใช่
ไม่รู้ไงเอานี่ของใครกันแน่เนี่ยเอาของคุณคุณขายไว้ผมพูดทำไมเออ
ใช่ ก็นั่นน่ะสิ
อ่ะขายต่อ
อ่ะขายต่อใช่ไหมก็เนี่ย
อืมอืม
เอ่อส่วนผสมเยอะมากแล้วส่วนผสมที่แบบดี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 มากมาก
อืมเพื่อนๆบอกสั่งไปแล้วของครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าใช้จริงๆเนี่ยประมาณสองอาทิตย์นะ
อืม
สองอาทิตย์ไม่หมด
หมด อ่าอ๋ออะไรอ่ะปรับเปลี่ยนมันก็จะมีความรู้สึกใครหน้าแห้งก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นอื
อ่า ก็ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นแล้วก็เรียบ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 
ม อ่าอ่า อ่ะเพราะว่าหนึ่งที่ผมคุยกับแม่
อืม
โรงโรงงานต้องถูกต้องทุกอย่าง
ถูกต้องใช่มี
โรงงานต้องต้องได้แบบรับประกันอย่างดี
ใช่ใช่มีขอเออเขาเรียกว่าใบรับจดแจ้งอย่างถูกต้องแล้วก็ผลิตที่
อืมอืม
บริษัทที่ไว้ใจได้มาก
อ่า โรงงานน่าเชื่อถือได้เพื่อนๆสามารถเช็คตรวจสอบได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อืมอ่ะมีอะไรมาขายอีก
ตอนนี้ใช่ไหมก็มีสบู่นี้
ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกดซื้อกันเต็มเลย
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
อืมอืมอืม อืมเพื่อนๆกดหลอกไปงั้นไม่ได้กดจ่ายตังค์
โอ้โห
เอออ่าอ่าจ่ายจ่ายจ่าย
จ่าย แล้วนี่ใช้ง่ายด้วยนะเราไม่ต้องแบบว่าเปิดฝาเออมาใช่ไหมเราใช้หัวปั๊มอย่างเงี้ย
อืม อ่า แต่ว่าพอหมดหมดอ่ะไอ้ข้อดีของขวดที่เขาออกแบบมารุ่นใหม่มันหักออกได้ด้วยนะ
อืม จริงเหรอ
อ้าวใครทำมาวะเนี่ย มันมัน เอ้ยมันหักไงวะโอ้ข้อมืออยู่แต่มันหักได้ข้อคือพอมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นไล่ขึ้นมา
อืม
ไล่ไล่ขึ้นมาแล้วก็หักแล้วควักได้ด้วยเออก็ออกแรงหักกันไปหน่อยใช่ใช่
อืมก็ดีนะดีดี ดี
ปวด
สามสิบมล ใช้ได้บางคนบางบางครั้งใช้ได้สองเดือน อืมไม่ต้องไปเปิดนะ
เปิดดิเนี่ยเปิดให้เพื่อนเพื่อนดูมันเปิดง่ายเผื่อบางทีอ่ะบางคนอ่ะใช้ครีมแล้วแบบมันเหลือเขาก็ออกแบบมาให้มันเปิดได้ง่ายๆอื่ม
อืม อืมอ๋อ ใช
อืม
อืม
อืมนี่มันต้องอย่างนี้
มีวิตามินบีสาม มีวิตามิน บี ห้า มีเซรามายมี double เปปไทด์
มีเซเลอร์มูนไหม
มีอ๋อ
อืม
แล้วก็มีสารสกัด rosehip ด้วย
อืม ผมยาวก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ดี <coughs> ดีต่อสุขภาพผิว
กินวันละกี่มื้อบอกเข้าไป
สอง
อ่าตายพอดีไม่เอาไปกินเนี่ยเออทาทา
เช้าเย็นเช้าเย็นก่อนนอนก่อนนอนก่อนนอนเอ้ยตอนเช้าหลังแบบว่าเราล้างหน้าสะอาดสะอาดสะอาดอืม
อืม อ่าผมผมบอกว่างี้
เรียบร้อย
อืม
ตะกร้าไปแล้ว
อ่าโดนแล้วตะกร้าบินแล้วโอ้
โดนเรื่องอะไร
โดนเรื่องอะไรพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ไม่รู้
นี่ไงแม่ลูกพูดจาไม่ถูกต้องไป
ลูกอะส่วนใหญ่เป็นที่ลูกอะดูซะ
ส่วนใหญ่เป็นที่ลูกแล้วเออน่าสงสารจริงเลยแต่ว่าพูดถึงว่าไอ้ไอ้ที่ก่อนไปเนี่ยมันมันมีออเดอร์ป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็มีอยู่
อ่ามีอยู่แค่นั้นก็
โอเคก็ขอบคุณมากแล้วค่ะขอบคุณละ
ก็โอเคแล้วก็เหนื่อยแล้วแพ็คอ่ะตะกร้าบินมานะทีหลังก็ต้องพูดกันแบบมิดชิดหน่อยอ่าเหลือตะกร้าอะไรบ้าง เหลือตะกร้าสบู่ซึ่งวันนี้ไม่มีสบู่มาไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาแต่ว่ามีสบู่อยู่ที่บ้าน
อ่ะก็คือเพื่อนๆกดสบู่กันได้ใครนะครับอยากสบู่ตัวไหนเนี่ยชอบแม่ทำสบู่มากี่รสชาติ
สามรสชาติสามรสชาติมี rosehip แล้วก็
อ่ะ อืม
ขมิ้นชัน
อืม
มะรุม
อืม
มอริงกะมะรุมมะรุมมะรุม
อืมเอาตะกร้าไปแล้วเนี่ย ไหนเพื่อนบอกอยู่อยู่เลยอยู่เหลือแค่นี้อ่ะนี่มี herb อะ herb คืออะไร turmeric soap คืออะไรเนี่ย
Herb herb นั่นคือซสมุนไพร
อ่า
สมุนไพรขมิ้นชันนี่คือสมุนไพร
อืมแต่แต่วันนี้ไม่มีตะกร้านี่เหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่เบล
อันนี้ยังไม่มี
อ่
อืม
สต็อกสต็อก
าก็มีหลายคนชอบเหมือนกันเพราะว่าแม่ก็ทำแชมพูกับสบู่มา
ใช่ค่ะใช่
เอ้ย อะไรวะ
แชมพูเอ่อทรีทเมนต์
แชมพูกับเก็บบำทรีทเมนต์บำรุงผม
อืม
อืมก็ขอให้วันหนึ่งนะเป็นเป็นอะไรนะเป็นผลิตภัณฑ์คนแก่คนหนึ่งที่ไปตั้งอยู่ที่ไหนสักที่นะ
อืม
ขายในเนี่ยในออนไลน์เนี่ยสบายใจสุดละ เดี๋ยวรอลูกเปิดไอ้สาธารณะนี้เสร็จปุ๊บเรียบร้อยทุกอย่างแล้วลูกจัดการทุกอย่างใช่ไหมเอาเงินมาลงสาธารณะให้คน
อืม อืม มามา
ทั้งหมดปุ๊บแล้วก็ลูกก็เป็นลมหมดไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรก็ก็มาเดินมันอยู่กับสวนกับลุงลุงเด็กๆแถวนี้แหละเออไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเปิดนู่นนี่อะไรอนาคตอยากทำอะไรเปิดค่ายมวยกึ่งยิมให้ฝรั่งมา
<laughs> อืม
ได้พายเรือได้วิ่งในที่ปลอดภัยแม่ก็เอาของ อะไรนะ
ก็ส่วนมากจะเป็นสบู่เอ่อสมุนไพรนะ
สมุนไพรอ่ะไปทำอะไรขายอ่ะอืม
อืม
อืม
ได้เวลาแล้วมั้ง
เออ มาวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนดีกว่า
อืม
คุยเล่นไปเยอะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อก่อนจะได้มาบ่อยๆสัญญาเมื่อมาวันไหนมาวันไหนขายของวันไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
เฮ้ยเร็วไปเรา
เร็วไปเนาะอีกสองวันอีกสองวันค่ะ
อ่ะอีกวันสองวันเดี๋ยววันไหนมาปุ๊บถึงคุณไม่ไลฟ์ขายของคุณก็ไลฟ์เล่นพาเดินเดินดูดูนี่
อีกวันสองวันนะคะ ใช่ใช่พาเดินดูนู่นดูนี่ดีกว่าเนาะ
โอเค ได้ดีใจดีใจวันนี้ก็ได้เห็นแม่ทำงานนะเห็นแม่ทำงานตั้งแต่เด็กแล้วเออโตมาแม่ก็ยังทำงานอยู่
อืม ทำงานแล้วมีความสุข
ตื่นเช้าก็เลี้ยงแมว
อืม
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาโอ้โหอ่ะขอบคุณไมบาซินอีกทีนึง
อืมขอบคุณ
อืม
ไมปาซินขอบคุณลูกค้าของไมปาซินนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ แล้วก็ขอบคุณทุกเพื่อนด้วยเพื่อนทุกคนที่ช่วยอุดหนุนด้วย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณ
ก็อืม
เอฟ ซี ทุกคนค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนใช่ค่ะ
แล้วก็เตรียมกลับไปแพ็คของดีๆด้วย โอเคขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนคุณแม่ผมอ่าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะแม่เนาะ
ขอบคุณ ใช่ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ
อืมสวัสดีคร
ไปัเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บเดี๋ยวลูกไปนั่งทำเพลงต่อ อืมก่อนสงกรานต์ก็มาไลฟ์เล่นกันหน่อยนะวันสงกรานต์ก็ไลฟ์เล่นดูบรรยากาศเล่นไปแม่บ๊ายบาย
ได้เลยได้เลยได้เลย ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายขอบ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ